แม่ดูลูกเราสิ ตั้งแต่เลิกกับแฟนก็แต่นั่งเหม่ออยู่คนเดียว พ่อสงสารลูกจังเลย นั่นสิพ่อเราจะทำยังไงกันดี ถ้าปล่อยลูกไว้แบบเนี้ยสักวันลูกอาจตรอมใจตายแน่ๆ งั้นเราไปหาลูกกันเถอะแม่ ไปปลอบใจลูกสักหน่อยจ้าพ่อ มิวกี้ลูก พ่อกับแม่ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม พ่อมีอะไรคะ ลูกยังเสียใจเรื่องไอ้ผู้ชายคนนั้นอยู่เหรอ ใช่จ้ะพ่อ หนูรักเขามาก ทำยังไงหนูก็ลืมเขาไม่ได้สักที คนทั้งคนไม่มีใครลืมได้หรอกลูก พอเวลาผ่านไปทุกอย่างจะดีขึ้นเอง แบบที่เขาว่ากันว่าเวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่างไงล่ะจ๊ะลูก ถ้าวันนั้นมาถึงหนูหวังว่าหนูจะยังมีชีวิตอยู่นะจ๊ะ ทำไมพูดแบบนั้นล่ะลูก พ่อไม่เคยเห็นใครตายเพราะความรักเลยนะ คนที่ตายเพราะรักเพราะเขาทำตัวเองต่างหาก ไม่นะลูก ลูกอย่าคิดสั้นนะ ต่อให้ไม่มีใครรักลูกก็ยังมีพ่อกับแม่ที่รักลูกเสมอ พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูอยากเจอหน้าเขาอีกสักครั้ง ก่อนที่หนูจะตัดใจจากเขา ถ้าลูกอยากเจอเขาจริงๆ พ่อกับแม่ก็คงไม่ห้ามอะไรหรอก เธอฉันมีเรื่องจะคุยด้วย คุยอะไรอีก เราสองคนจบกันไปตั้งนานแล้วนี่ แล้วฉันก็มีแฟนใหม่ไปแล้วด้วย ทำไมเธอต้องมายุ่งวุ่นวายกับฉันเอง ฉันแค่อยากมาเจอหน้าเธอเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะตัดใจจากเธอไร้สาระ เธอจะทำอะไรก็เรื่องของเธอเถอะ เธอจะตัดใจหรือจะอะไรมันก็เรื่องของเธอ ฉันไม่แคร์แล้ว เธอมันเป็นผู้หญิงน่าเบื่อ ฉันโคตรตัดสินใจถูกเลยที่เลิกกับเธอ กลับบ้านเธอไปได้แล้ว แล้วคราวหน้าไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีก แฟนฉันรอฉันอยู่ถ้าอย่างนั้นฉันไปแล้ว แค่คำพูดดีๆเขายังไม่มีให้ฉันเลย <laughs> ฉันเจ็บปวดมากจนฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูขอโทษนะ ที่ไม่มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณพ่อกับแม่ หนูทรมานใจมากจริงๆ หนูลาก่อนนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เอ๊ะทำไมวันนี้มิวกี้ตื่นสายจังเลยเนี่ย ไปดูในห้องสักหน่อยดีกว่า ฮะ มิวกี้ลูกแม่ ไม่คิดเลยว่าแค่ความรักที่เสียไป จะทำให้ลูกตัดสินใจแบบนี้ นั่นน่ะสิแม่ นี่ก็งานศพวันสุดท้ายแล้ว ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันยังไม่มางานศพมิวกี้เลย ทำไมมันถึงใจร้ายใจดำได้ขนาดนี้ คนเคยคบกันแท้ๆ แล้วแบบนี้ดวงวิญญาณลูกของเราจะไปสู่สุคติได้ยังไง พ่อว่าพ่อจะไปลากตัวมันมาเคารพศพมิวกี้ เฮ้ยไอ้หนุ่มว่าไงฮะลุง แกรู้ไหมว่ามิวกี้ตายแล้ว ตายแล้วไงไม่เกี่ยวกับผมสักหน่อย เชิญลุงกลับบ้านไปเถอะ ฉันไม่กลับ ฉันจะเอาแกไปเคารพศพลูกสาวของฉันด้วย ไม่อะผมไม่ไป ผมไม่อยากยุ่ง แกจะไปกับฉันดีๆ หรือแกอยากเหลือแต่ดวงวิญญาณฮะ โหลุงถึงต้องเอามีดมาขู่กันเลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นผมไปก็ได้ อยากพูดอะไรกับลูกของเราก็พูดมา มิวกี้รอฟังอยู่ มิวกี้ฉันมาส่งเธอเป็นครั้งสุดท้ายอะขอให้เธอไปสู่สุคตินะ อะไรที่แกเคยทำกับลูกสาวของฉัน แกเคยคิดจะขอโทษไหม ถ้าเรื่องอะไรที่ฉันทำให้เธอเสียใจ ฉันขอโทษนะ มิวกี้ลูกพ่อ ลูกคงอยากเห็นหน้าไอ้ผู้ชายชั่วคนนี้ก่อนไปสู่สุคติใช่ไหม พ่อพามันมาเจอลูกแล้วนะ นี่คงเป็นสิ่งสุดท้ายที่พ่อทำเพื่อลูกได้